Say cow cow. Say cow. Hi. Mama. Say hi. Josie. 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 Say hi. ไม่รู้เรื่องเลย Hi. โอ้ยขี้ขลาดจังเลย Hi, sweetie. Josie, come on. Come on. No, leave her alone. Hey, come on. Sorry. I'm sorry. Yeah, I know. Hey, me come. No. ไม่เอาครับพี่ลิม พี่ลิมไม่เอาครับมา มานั่น No. <laughs> มาที่เขาก็จะมาทำกลางใส่เขาไม่ได้ลูก Good boy. Come on, baby. Get up. Your water. Your water. Go get water. Good boy. สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของบีนะคะ วันนี้ สามี ของบีก็เป็นวันหยุดของวันแรกของเขาของอาทิตย์นี้นะคะ ที่มาเริ่มงานใหม่ แล้วตอนนี้บีเองก็ต้องมาอยู่นอกบ้านนะคะ เพราะว่าไอ้แฟนบีกำลัง นอนกลางวันนะทุกคนก็คือพาไปปั่นจักรยานมานะคะ นี่ยังไม่ได้เก็บจักรยานเลยของบีก็อยู่ฝั่งทางนู้นนะคะ ก็ไปปั่นรอบหมู่บ้านมานะคะ ก็โอเคเมืองนี้บีกับแฟนรู้สึกได้เลยว่าชอบมากๆนะคะ ชื่อว่าเมือง Bishop แคลิฟอร์เนียนะคะ ทุกคนเป็นเมืองเล็กๆนะไม่ใช่เมืองใหญ่ มากนะคะ ก็เป็นบรรยากาศที่ว่าจะมีแบบว่า BLM Land เยอะมากนะคะ แล้วก็จะมี bike trail มี bike ให้เราปั่นจักรยานได้ไปทั่วทิศทั่วแดนจริงๆนะคะ คือ trail ที่ปั่นจักรยานนะเยอะมากนะคะ ถ้าเราเป็นคนที่ชอบอะไรที่outdoor นะคะเพื่อนๆเมืองนี้เหมาะกับบีกับแฟนมากๆบีรู้สึกว่าเราน่าจะอยู่เมืองนี้สักพักนั่นแหละค่ะทุกคน วันนี้นะคะบีก็มีเรื่องตลกที่จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ <laughs> ก็ มันเป็นเรื่องที่ผู้หญิงไทยทุกคนบีเชื่อนะคะ ว่าต้องมีคนที่โดนแบบบีเยอะมากนะคะทุกคน มันเป็นลักษณะนี้นะ เพื่อนๆเคยโดนไหมตรงที่ว่าเวลาที่เห็นผู้หญิงไทยกับฝรั่งอะไปไหนด้วยกันอย่างเงี้ยแล้ว บางคนนะคะบีว่าไม่ได้บอกว่าทุกคนเขาจะชอบคิดว่าผู้หญิงไทยเราอ่ะจะโดนผู้ชายฝรั่งกดดัน เพราะว่าเราเป็นคนต่างบ้านต่างเมืองมาอยู่ ประเทศของเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วผู้ชายเนี่ยคือจะออกคำสั่งทุกอย่างแล้วจะให้ผู้หญิงทำตามอะไรประมาณนี้เขาก็จะคิดไปลักษณะแบบนั้นนะคะเพื่อนบีเองก็เพิ่งโดนมาเมื่อเช้านี้นะคะ คือเรื่องมันมีอยู่ว่าบีก็ปั่นจักรยานไปก็อยากจะไปลองซื้อเขาเรียกอะไรนะคะเป็น beef jerky ก็คือเนื้อแดดเดียวฝรั่งนะคะเราก็อยากจะไปลองชิมอยากจะไป support อาหารพื้นเมือง local ของที่นี่นะคะเราก็อยากจะลองไปชิมดูว่าได้ข่าวว่าอาหารที่นั่นอร่อยแล้วเนื้อเขาอร่อยอะไรประมาณนี้เราก็อยากจะไปอุดหนุนนะคะทุกคนเราก็จะได้บอกว่าเรามาถึงเมือง Bishops แล้วเนาะ บีก็ไปแหละค่ะทุกคนแล้วก็มีลุงคนหนึ่งมารับออเดอร์ของเราคือมันไม่ใช่ร้านอาหารนะคะมันเป็นร้านเนื้อนั่นแหละทุกคนแล้วคุณลุงก็ถามบอกว่า หนูจะรับอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยมองไปมองมาก็คือรู้สึกได้เลยว่าอาหารทุกอย่างเนื้อแดดเดี่ยวทุกอย่างที่เขาทำอะมันเป็นเนื้อที่เมืองฝรั่งเขาเรียกว่า beef jerky นะคะทุกคน แล้วส่วนผสมของเนื้อนั้นๆก็จะเป็นลักษณะที่ว่าเขาเรียกอะไรนะน้ำตาลเยอะซึ่งบีกับสามีเราก็ไม่ค่อยกินน้ำตาลไม่ใช่ก็ไม่ค่อยกินเลยคือไม่กินเลยแหละค่ะทุกคนเพราะว่าเรากินอาหารคีโตนะคะเราก็จะเป็นการยากมากๆสำหรับเราทั้งสองคนที่จะออกไปทานข้าวนอกบ้านอะไรอย่างเงี้ย <chuckles> มันก็จะเป็นอะไรที่ลำบากสุดๆนะคะเราก็ไปถามว่าลุงมีเนื้ออันไหนบ้างที่มันจะมีแบบน้ำตาลน้อยอะไรเงี้ยรู้ท่าทางลุงก็จะตอบไม่เป็นนะคะอ้ำๆอึ้งๆอะไรเงี้ยเพราะว่าลุงก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอันไหนที่มีน้ำตาลน้อยอันไหนที่ไม่มีไม่ใช่ว่า บีเป็นคนขี้เหนียวนะคะแต่ราคา เนื้อแดดเดี่ยวที่ร้านเขาเนี่ยมันแพงมากๆแล้วบีเองก็เป็นคนที่ เราไม่ได้เป็นคนขี้เหนียวแต่เราเป็นคนที่ประมาณว่าอะไรที่มันไม่คุ้มราคาแล้วก็ไม่โอเคที่จะซื้อเราก็จะไม่ซื้อนะคะถึงจะราคาแพงขนาดไหนถ้าเป็นของดีเป็นสิ่งที่เราชอบเราซื้อแต่อะไรที่มันไม่มีประโยชน์ ต่อร่างกายของเราถึงจะราคาถูกขนาดไหนถึงจะให้ฟรีบีก็ไม่เอานะคะเพื่อนๆเราก็จะเป็นคนลักษณะแบบนี้การใช้ชีวิตในแบบเราก็จะเป็นลักษณะที่ว่า เราจะเป็นคนที่ อยากใช้ชีวิตแบบอิสระแล้วก็ไม่เป็นหนี้ไม่เป็นสินคนเยอะนะคะอะไรที่เราประหยัดได้ก็ประหยัดแต่อันไหนที่มันดีต่อสุขภาพของเราเราจะเป็นคนที่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเรื่องของเรื่องนั้นๆมากๆนะคะเราบีกับสามีก็จะเป็นคนอย่างนั้นแต่อะไรที่ มันเกินความจำเป็นเราก็จะไม่ซื้อแล้วไม่ซื้อของที่ไม่จำเป็นกับเงินที่เราไม่มีนะคะทุกคนการใช้ credit card มันไม่ใช่ว่ารูดแล้วเราจะไม่ต้องมาเสียเงินทีหลังมันเสียนะคะเราไม่จะไม่ทำตัวแบบนั้นนะคะถ้าเราไม่มีเงินเราก็จะไม่ใช้แต่ส่วนมากบีกับสามีจะถือคติที่ว่าไม่ซื้อของที่มันไม่จำเป็นเลยนะคะเราไม่ชอบเราไม่ทำอะไรแบบนั้นเพราะว่าเราอยากจะใช้ชีวิตในลักษณะที่ว่า ไม่เป็นหนี้ไม่เป็นสินใคร แล้วก็ มันเป็นไปไม่ได้นะคะ ที่มันไม่เป็นหนี้ไม่เป็นสิน เราก็อยากที่ใช้ชีวิตในประมาณที่ว่าเป็นหนี้เป็นสินน้อยๆ ไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินเยอะ นั่นแหละคือชีวิตในอุดมคติของเราทั้งสองคน เราก็พยายามที่จะ ทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ตัวเองไม่เป็นหนี้ไม่เป็นสินนะคะ ประหยัดแล้วก็ใช้เงินให้เป็นนะคะ ในสไตล์ของบีกับสามี เราก็จะใช้ชีวิตแบบนี้นะคะเพื่อน แล้วคุณลุงก็คุณลุงที่รับหน้าแล้วก็คือแกก็เข้าใจผิดไงว่า เอ๊ะ แล้วทำไมบีอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งที่บีอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งที่ว่าไม่ซื้อเนื้อนี่เพราะว่า บีไม่อยากกินน้ำตาล คือเนื้อมันหวานมาก มันหวานจนแบบขึ้นสมองนึกภาพออกเป็น เขาเรียกอะไร ที่มันเป็นเนื้อทอดที่มันเป็นเนื้อหวานๆนะไม่ใช่เนื้อทอดมันเป็น beef jerky ของฝรั่งที่ใช้น้ำตาลแล้วก็ใช้ corn syrup เยอะมากอะแล้วเราก็ไม่ชอบแบบนั้นแล้วบีก็เลยแบบไม่อยากที่จะซื้อนะคะ แต่แฟนบีก็คิดว่าเออไหนๆเราก็เข้ามาในร้านเขาแล้วเราก็ควรที่จะอุดหนุนเขาเนาะอะไรประมาณนี้เราก็เลยตั้งซื้อไปลุงก็หยิบ ก่อนที่ลุงจะหยิบ เนื้อใส่ถุงนะคะทุกคนลุงก็บอกเหมือนแบบแฟนบีเดินไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วลุงก็แบบสะกิดบีบอกว่าอะไรนะหนูหนูหนูถ้าหนูอยากจะซื้ออะไรหนูก็ซื้อไปเลยหนูมีสิทธิ์ที่จะให้ความสุขกับตัวเองนะอะไรประมาณนี้ก็คือลุงเข้าใจผิดคิดว่าสามีของบีอ่ะเป็นคนที่ห้ามไม่ให้บีซื้อของแต่ลุงไม่รู้แล้วนะคะว่าบีแหละเป็นคนที่ไม่ซื้อเป็นคนที่ไม่ซื้อของเองแล้วบีเป็นคนที่ตัดสินใจทุกอย่างเกี่ยวกับอาหารการกินแต่บีเป็นคนที่จะไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยกับสิ่งที่ไม่จำเป็นแล้วมันไม่ได้ดีต่อสุขภาพเราบีจะเป็นคนลักษณะนั้นบีก็เลยถามแฟนบีบ่อยๆว่าจะเอาอันไหนจะเอาอันไหนเพราะว่าเขาจะเป็นคนที่จะเลือกกินไงแต่เราอ่ะเป็นคนที่แบบขอแค่ชิมนิดเดียวก็พอแล้วเพราะว่ามันไม่ได้ดีต่อสุขภาพเรานะเราก็คิดแบบนั้นแต่ลุงไม่เข้าใจไงลุงคิดว่าสามีบีบอกไม่ให้บีซื้อแน่ๆเลยลุงก็เลยแบบมากระซิบใส่ข้างๆหูบีบอกว่าเนี่ยไม่เป็นไรนะหนูถ้าหนูมีความสุขที่จะกินหนูก็ควรที่จะซื้ออะไรให้กับตัวเองนะอะไรประมาณนี้ไม่ต้องไปห่วง ว่าสามีจะกดดันอะไรประมาณนี้เลยบอกว่าลุงไม่ใช่ <laughs> ก็คือถ้าบีจะซื้ออะไรอ่ะบีซื้อได้ทั้งหมดแต่บีก็ไม่ได้อยาก ที่จะกินเยอะบีแค่มาชิมเฉยๆว่ารสชาติมันเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ลุงคือลุงก็แกไม่รู้ไงว่ากระเป๋าเงินทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในบีเป็นคนถือทั้งหมดเนาะแต่ลุงอะไม่รู้ไงลุงก็คิดว่าสามีบีน่าจะห้ามไม่ให้บีซื้อแน่ๆเลยลุงก็เลยแบบพยายามที่จะแบบพูดให้เราว่าเข้าใจว่ามันหนูควรที่จะต่อสู้นะไม่ให้ผู้ชายมากดขี่หนูแบบนี้ <laughs> บีก็เอ็นดูลุงมากเลยนะลุงก็เลยบอกไม่เป็นไรแต่ฉันก็ไม่ได้ ฉันซื้อได้ทุกอย่างแล้วก็เลยบอกว่าลุงฉันซื้อได้ทุกอย่างนะฉันอยากจะใช้จ่ายเงินเกี่ยวกับอะไรฉันใช้ได้หมดนะแต่ก็ ไม่ได้ คือฉันไม่ได้อยากกินเยอะขนาดนั้นฉันอยากแค่ชิมเฉยๆฉันก็มาลองอุดหนุนร้านของโลโก้เฉยๆนั่นแหละลุงก็เลยแบบว่าเหมือนแบบยังไม่เข้าใจอยู่ดีแหละค่ะบางคนแบบพยายามอธิบายว่าเงินมันก็อยู่ในกระเป๋าตังค์บีบีเป็นคนที่ถือกระเป๋าตังค์นั่นแหละบีเป็นคนที่จ่ายอย่างเงี้ยแต่ลุงไม่ get ไงลุงก็เลยคิดว่าเป็นผู้หญิงเอเชียมาอยู่อเมริกาแล้วก็แบบผู้ชายที่เป็นคนฝรั่งเนี่ยก็คือต้องกดดันผู้หญิงไทยบีเชื่อนะคะว่ามีหลายครอบครัวที่เป็นลักษณะแบบนี้แต่มันไม่ใช่ครอบครัวเราค่ะเพราะว่าบีเองก็เป็นคนที่ไม่ยอมนะคะทุกคนเพราะว่า พูดตรงๆนะทั้งชีวิตของบีที่เกิดมาบีก็เคยอยู่ในสภาพนั้นคือเราไม่สามารถที่จะตัดสินใจเองได้แล้วก็โดน ห้ามนั้นห้ามนี่ไม่ให้ทำนั่นไม่ให้ทำนี่มาตลอดนะคะจนบีออกมาใช้ชีวิตด้วยตัวเองแล้วบีก็ ตัดสินใจบีอยากทำอะไรบีก็ทำหมดนะคะเพื่อนๆบีก็ไม่ได้ปล่อยให้ตัวเองไปอยู่ในสภาพแบบนั้นถ้าบีจะมีชีวิตคู่บีก็ต้องมีชีวิตคู่ที่มันเท่าเทียมกันสามีของบีให้เกียรติบีเสมอไม่ว่าอะไรบีอยากได้อะไรแกก็จะเคารพในการตัดสินใจของบีแต่บีเป็นคนที่ไม่ค่อยใช้ตังค์แล้วก็เป็นคนที่ ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเพราะว่าบีถือสติที่ว่าเราไม่อยากเป็นหนี้เป็นสินใครเราอยากที่จะใช้ชีวิตแบบ ไม่กดดันจนเกินไปนะคะบีกับแฟนก็เลยเป็นคนที่ใช้เงินให้ถูกที่ถูกเวลาแล้วถูกต้องตามกาลเทศะนะคะเพื่อนเราไม่ใช่คนที่ใช้เงินฟุ่มเฟือยแต่ถ้าเราใช้ทีเราก็จะซื้อของที่มันมีประโยชน์แล้วก็ดีต่อสุขภาพและร่างกายของตัวเองนั่นคือความคิดของเราทั้งสองคนนะคะเพื่อนๆคนอื่นไม่เข้าใจเราก็ไม่เป็นไรแต่เราขอให้เราเข้าใจตัวเองก็พอแล้วเนาะพูดถึงครอบครัวเราเข้าใจเราก็พอแล้วอะบีก็ไม่ได้อธิบายลุงคนนั้นไปนะว่าเป็นเพราะอะไรบีแค่บอกว่าบีอยากจะซื้ออะไรบีก็ซื้อได้ทั้งหมดนั่นแหละไม่จำเป็นจะต้องให้ใครมาบอกว่า ซื้ออะไรได้ซื้ออะไรไม่ได้อย่างเงี้ยแต่ลุงก็อย่างที่ว่าแหละดูลักษณะแล้วแกก็คงจะคิดเตลิดเปิดเปิงไปนั่นแหละว่าเออเป็นผู้หญิงเอเชียตัวเล็กๆน่าสงสาร <chuckles> มาอยู่แล้วโดนพวกฝรั่งข่มเหง ลุงก็พยายามพยายามแล้วก็คิดคิดแล้วก็ขำแกแล้วก็เอ็นดูแกมากเลยนะคะเพื่อนๆเออแต่แกก็น่ารักนะคะแต่ก็คือแกก็ไม่ได้มารู้เรื่องเกี่ยวกับครอบครัวของเราบีก็ไม่อธิบายแต่บีก็แอบขำแล้วบีก็เล่าให้สามีฟังว่าโอ้แกก็เลยถามสามีบีก็เลยถามบีบอกว่าอะไรนะหน้าฉันน่ากดดันเธอขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย บีบอกว่าทีหลังอะไปไหนเธอก็ยิ้มหน่อยนะเขาจะได้ไม่เข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ย สามีก็เลยขำก็พากันปั่นจักรยานกลับบ้านนะคะเพื่อนๆค่ะนี่แหละค่ะเรื่องตลกๆที่บีอยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังวันนี้นะคะก็เป็นอะไรที่ขำดีนะคะแต่ไม่จะบีก็บีว่าบีไม่จำเป็นจะต้องอธิบายให้ใครฟังเกี่ยวกับครอบครัวของตัวเองนะคะแต่ก็สนุกดีนะคะเพื่อนเดี๋ยวก่อนที่จะไปมีเพื่อนๆคนไหนที่เจอปัญหาในสไตล์ที่บีเจอบ้างหรือเปล่าเนาะว่ามีคนเข้าใจผิดว่าเราเป็นแบบนั้นเราเป็นแบบนี้แต่ทั้งที่จริงเขาไม่ได้มารู้เรื่องรู้ราวอะไรเกี่ยวกับครอบครัวเราแต่เขาก็พยายามที่จะช่วยเราเพราะเขาคิดว่าเรามีปัญหาในครอบครัวอะไรประมาณนี้บีก็ขำมากเลยนะทุกคนโอเคไปดีกว่าเนาะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้บีก็ขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
Yeah, right. Dance. Keep going. Music keep going.